สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญพารวยครับ มื้อนี้แอดพาพ่อพี่น้อง มาอยู่ที่วัดป่าดอนกล้วยครับมาติดตามตัวเลข อาจารย์เพชรรุ่งไฟต่องวดนะครับ หลังจากงวดที่แล้วอาจารย์เพชรรุ่งไฟให้ตัวเลขให้ต่องวดเพิ่นกับเขาอยู่ครับพ่อพี่น้องครับ อาจารย์เพชรรุ่งไฟเพิ่นกะให้3ตัวมาให้840นะครับกันผู้ใด ซับตัวหน้าตัวหลังตัด6ประตูกะ คือสิได้โชคได้ชัยอยู่แต่ว่าแอดก็เข้าใจอยู่ดอกครับเลขมันหลายตัวเนาะก็สิมาสับเบิดมันก็โอ้ย เดี๋ยวเงินทองใส่มาซื้อกระดอกกระเดียครับพ่อพี่น้อง เพราะนั่นก็ เฮาก็ตัวมากเขาก็ค่อยซื้อตัวว่ามาเข้ากับผ่านชอบก็จัดขัดก็ผ่านละครับพ่อพี่น้องเอาครับว่าเป็นหยังครับ วันนี้เฮาก็มาตามต่อเลขต่องวดของอาจารย์เพชรรุ่งไฟอีกเฮาก็เอาไปเป็นแนวทางนะครับเอาไปเปรียบเทียบใส่กันกับหลายๆสำนักเบิ่งนะครับที่สาเหตุที่แอดมาไทยทำเนี่ยก็คืออยากให้วิเคราะห์ดีๆอยากให้เอาไปเปรียบเทียบกันดีๆก่อนสิลงทุนนะครับว่าแม่นว่าทายไปแล้วก็สิได้ซื้อโลดว่าแม่นจังซั่นให้วิเคราะห์ดีๆก่อนสิลงทุนผู้หมุนอยู่บางกอกผู้บอกอยู่ภาคอีสานนี่ให้ว่า มันก็เป็นไปได้ยากอยู่ว่ามี อาจารย์ได้ค่ายใดนะครับที่จะให้เลขนี่ถือโป่งโลดบ่แม่น ถือตลอดกาลก็บ่แม่น นะครับก็มีถือมีผิดปนเปกันไปเพราะนั่นแล้วก็ให้ใส่ความระมัดระวัง นะครับเมื่อนี้ก็ มาติดตามตัวเลขต่องวดอาจารย์เพชรรุ่งไฟฝากตอนพ่อพี่น้อง FC หลายท่านหลายคนเพิ่นก็บอกว่าตามอาจารย์เพชรรุ่งไฟอีกเด้อเลขต่องวดเพิ่นเข้าอยู่ว่าซั่น แอดก็เลยมาเปิดเบิ่งย้อนหลังเอ้าเข้าอีหลีตัวนี้ว่าซั่นดอกเอ้า ก็มาเบิ่งกันครับพ่อพี่น้องครับว่า ในส่วนของตัวเลขเพชรรุ่งไฟอาจารย์เพชรรุ่งไฟนี่สิให้ตัวใดสำหรับงวดวันที่17กุมภาพันธ์2565นี้ครับตามแอดมาครับเลขถือแล้วก็เบิ่งดูนี่เบิ่งเลขปูดูเหนียวเบิ่งตัวเบิ่งนี่ช่างก่อนเบิ่งนี่ช่างก่อน้
โอ ยมันเทวดามัน
นี่เห็นบ่ซั่น
เทวดามันเป่าหู มันมาโสเลกันเนี่ย
เห็นบ่หั่น เลขปูให้แล้วนี่ให้ถือแล้วนะ840เป็นหยังค่อยมาให้หลายเที่ยเสียหลายโตแต่ทีนี้
โส เนี่ย แต้มเดียวนึง นี่แต้ม โอ้ยเทวดามันเถียงกัน โจเลกันหูดับตับใหม่อยู่ ก็เลยไปน้ำเขา
อันนี้ต้องวดที่เห็นว่าปูให้ต้องวดถือแล้วหัน 840น่ะนะ
นี่ ต้องวัดเหนืองนึงนี่แหละหันเนี่ยสี่ไว้อยู่นี่กูก็ว่าอยู่842คนมาอยู่นี่ก็นี่ เนี่ย หัวขึ้นหัวลงก็บอกลูกอยู่นี่มันหัวขึ้นนี่มันแต้มเดียวนึงนี่ แต่ว่าเลข
บ่แล้วอันนี้แล้วมันถือแล้วนี่ซับ36ประตูมันถืออยู่เลขก็ได้
แม่นี่แล้วนี่แล้ว เนาะเอายาว่าหามันเถาะเฮ็ดจังไดมันพลาดไปแล้ว
เอางวดที่ผ่านไปแล้วก็ย่างหัวมันต่อปูเอาไหมเอาไหม
มื้อนี้ ปูที่เนรมิตให้ใหม่เด้อ
บัน
เอา
ปูว่าไหมบางลูกงวดนี้เป็นไดวันนี้เอาแขนรถเด้อปูเด้อ
เอาเป็นแกนรอดตอนนี้
เอาแขนเด้อบัดนี้ย่านบอกหลายเที่ยเด้อบอกดูหลายมันก็แปรไปเรื่อยเนาะ เอาสิเล่นมองว่าดิปู
ตัวเก่าละ
โอ้ย ฮะ
เอาตัวเก่าละ
เอาตัวเก้าบ่26อีกบ่
ตัวเก่าละ
เอา826เนาะ
ตัวเก่านี่ละเลขบ่ไปไส
ครับ
ปูว่ามันบ่ไปไสดอกมันวนอยู่ในมันนี่ล่ะ ไว้ตัวเก่ามาตัวเก่า บ่ไปไส
เลขคำนวณบ่ปูเฮือนจังไดเลขฝันบ่
เล ขฝันเนรมิตเอาเลี้ยงเอา
โอ้เลขฝันบ่เที่ยวนี่เป็นเลขฝันมันบ่ปู
คำนวณบ่เป็นผู้ เลขคณิตคิดในใจตก คณิตศาสตร์ตก
เอาต่องวดก็ให้จังซี่สักวันเดี๋ยวโค้งสุดท้ายค่อยมาคัดว่าที่เอาตัวใดเนาะปูเนาะ
ตัวใดตัวเก่าละบ่ต้องเปลี่ยนแปลงดอกผู้เสียใจไร เพราะว่าสวกเขามันมาแล้วมันไปฟาดแต่79
<laughs>
97 73พุ่น
โอ
บาด้นี้มันสิมาอีกคือเก่าหั่นล่ะ
ย เลขเข่าอยู่งวดวันหนึ่งก็ได้ต่องวดเลขปูเข่าอยู่
ปล่อย ปล่อยตัวเก่าหั่นล่ะนี่ก็ตัวเก่าล่ะ
เดี๋ยวผมเขียนไว้อยู่เอ้าเลขปู่เพชรรุ่งไฟเข่าอยู่ทั่วนี่ว่าสนอง
ลูก แหม่มก็มาแล้วแหม่มพารวยก็มาแล้วเอาตัวเก่านี่ล่ะมัน
ครับ ครับ
มาจังซี่ล่ะ
ตัวเน้นกับวงกลมไว้ให้เรียบร้อยเนาะปูเนาะ
เอาเลิศ เรียบร้อยเลิศ ตัวนี้ละตัวมันออกยากๆนี่ละมันคือผู้ใดก็ว่าแต่ตัวนี้ว่าสันโอ้ยบึ้มบึ้ม เด่น26บน
62
รอง86
ร่อง86 ซุมเอินกันไว้
กันไว้
ครับ
ตัวนี้ก็หัวขึ้นหัวลงคือเก่าละ
ครับผม
คติว่านี่ตัวนี้ก็93 กันเดียวกันเลขตัวเดียวกันมันสิมาแบบ08
ครับ
04 03มันสิมาสไตล์เดียวกันคือบางนึงนั่นแหละปู่ก็ว่าปู่มักศูนย์หลายบางหัน 0 840
ครับ อืม ครับ ครับ
มันก็ได้อยู่ ผู้ลางคนลูกหลานก็ว่าโอ้ยบ่ได้หลายปู่ ปู่ปล่อยสุดแรกก็ถูกแล้วปู่ว่าปล่อยสุดใหม่นี่โอ้ย ว่าซั่นได้แต่ทุนคืนเอาบ่เป็นหยังลูกเอ้ยได้แต่ทุนคืนก็ไว้แต่ซื้อผึ้งซื้อเทียนไปแต่ไต้บูชาซะว่าซั่นดอก
อืม
ก็เลยว่าจังซั่น
ว่าเป็นหยังเที่ยวนี่ก็เอาไม่เนาะปู่เนาะ อันฝันว่าจังไดก็ปู่เว้าสู่ฟังนำแน่เปียงเลยนี่ปู่
ฝันติ
ครับ เว้าสู่ฟังในฝันว่าจังไดเป็นตาดีใจนำบ่เป็นตาเมียนอีกบ่งวดวังหนึงก็ให้ว่าจนขาสั่นขาอ่อนคือกันนี่งวดวังหนึงก็ได้ทื่นเนาะ
โอ้ยบ่คันเพิ่นฝันในละเม็ดนี่สวดมนต์ไหว้พระเด้า เพิ่นก็มาบอกอยู่ บอกว่าอั่น ปลาเนี่ย มันมี26ตัว
ครับ
26ตัวบัดลอยอยู่ตารางลอยอยู่น้ำพุ่น
ครับ
ลอยอยู่น้ำ ปลา8ตัวปลามันลอยปลา26ตัว มันลอยอยู่น้ำ คันลอยอยู่น้ำนี่มันก็สิแม่นตัวนี้นะมันก็สิหัวขึ้นหัวลงมาตัวเก่าอีกแล้วว่าซั่นว่ามันสิตัวเก่า
ครับ
ก็คือว่า ปลาตัวเก่า 86คันว่าปลาตัวเก่า86กันลูกเต้าว่าเอาหัวขึ้นก็เอาหัวขึ้นน้ำแน่นี่
ครับ ครับ
คือเป็นเลข3หางก็ว่าได้
ครับ
ก็คือว่าเอาปลากันนี่ก็คือเอา86ก็สิ89เอาหัวมันขึ้นมันอยู่ต่ำว่าซั่นมันหัวขึ้นหัวลงเนี่ย
อืม ครับ
ลูกหลานก็เบิ่งเอา
ซับหัวขึ้นหัวกลับนะแม่
คือว่าให้ 3หางร่องให้ว่าให้ คือเด่น62ไว้เลย
ครับ
แล้วร่อง86เอาหัวขึ้นปลามันลอยอยู่น้ำ 26ตัวว่าซั่น
ครับ ครับ
เขามันสิบ่หัวขึ้นอีกบ่บัดนี้ว่าซั่นว่า
ครับ
ปู่คิดว่ามันเนรมิตแต่ว่าชอบคือตัวนี้นี่ชอบหลาย
ชอบหลายคือ 826 เนาะปูเนาะ
3ตัวตรงนี่ 3ตัวตรงหาลอตเตอรี่หน้าหลังเลย
ละ ล่างเป็นล่างบนเป็นบน
บนล่างเป็นล่างบนเป็นบนถือก็คือยังให้ลูกหลานได้โลดนะ
ครับ
อันนี้เด่น97ล่างนี่97กับ
ครับ
73คือว่านี่เด่น ขึ้นนาจะมา
เดินล่างมันเถอะ
แต่เทวดาบอกกันแกล้งนี่คือมาเลย
ครับ
นี่ครับคือมีเท่านี้
ครับ
บ่เว้าหลายใหญ่ห้างปูนี่
ครับ
แต่ว่าก็ บ่ท้าทาย
ครับ
บางอย่างเที่ยมันก็ท้าทายก็บ่เป็นหยัง
ครับ
คือว่า ลูก บุญพารวยบ่มาคลิปแรก
ครับ
เปิดปฐมมาแรกบ่มา ก็คือปล่อยตัวเดียวกันนี่ก็ปล่อยตัวเดียวกันนั่นนี่ก็ปล่อยนี่ก็ปล่อยอันเดียวกัน
ตัวเก่าบ่ล่ะปู โอ้เออกับตัวเก่ากันก็เอาอันนี้ละหล่น
แม่น 73
ครับ
27เนี่ยก็2นี่ก็ตัวเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าขึ้นแต้มเอาฟันธงไปเลยนั่น
ครับผม ครับผมอันนี้คือชุดนี้คือชุดวิเคราะห์แล้ว
ลงไปใช้ จุดที่ว่ามั่นใจแล้วตัวนี้คิดมีมานอนคิดนั่งคิดอยู่นี่ก็บ้าว่าซั่น
ครับ
แม่น
เอา
ขอฝาก บุญพารวย ใจบุญพารวยไว้เด้อญาติโยมนะ
ครับ ใจบุญพาโชค ครับ
บุญพาโชค ใจบุญพาโชคใจบุญพาโชคบ่
ครับบุญพาโชค
บุญพาโชคเนาะ
ครับ
โอ้ยลืมกันมาหลายเที่ยก็ได้แต่ว่าก็ แฟนๆก็ญาติโยมก็ติดตามว่าติดตามบุญพารวยบุญพาโชคจ้าว่าซั่นอ้าวบ่เป็นหยังนี่ก็คือบอกเพิ่นแล้ว
ครับ เอา
เบิ่งให้ดีดูให้ดีหัวขึ้นหัวลงเด้อลูกหลาน
คืออยู่ดอกงวดนี้เนาะปูเนาะ
สาธุ
บ่ให้พลาดแต่ว่างวดบางหนึงนี่โอ้ยเสียดายเพิ่นมาปล่อยล็อตรุ่นนี่เพิ่นไปทับล็อตเก่าซะที่จริงเลขล็อตแรกนะมันถูกแล้วเลขนะ
ถึกแล้วซอดนั่นซอดนั่นถึกแล้ว
ครับ ถูกแล้ว
แต่ว่าปู่ว่าเทวดามันมาโสเลกันอยู่นำหมู่นี่แหละพุ่นก็ว่ามาผู้นี้ก็ว่ามาผู้ขาก็ว่ามาเอาว่าที่ลูกหลานเอาผู้ใดก็ว่ามันมีค่ายหลายมันมีผู้ฝันดี
เออ ครับ ครับ
เป่าแล้วแล้วว่าเราฝันบ่ดีสู่ปู่บัดเนี่ย
ครับ
ให้รอบสุดท้ายนี่นะ รอบที่มานี่นะเอาตัวว่าซ่านปู่ว่าเนาะก็บ่เลื่อนครูบาอาจารย์วันต่อไป
ครับ ครับ
นะ
ถือผิดเป็นเรื่องธรรมดาปูแต่ว่ากับความหมายบางหนึ่งหนึ่งวัดบางหนึ่งนี่คันแม่นปูเบิ่งคลิปต่องวดของปูแล้วก็มาตัดซับหกประตูน่ะมันก็ถือว่าเลขหลายอยู่ดอกแต่ว่าก็คันผู้มักค่อยซื้อมักตัวใดก็ค่อยซื้อเนาะปูเนาะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง เฮาบ่ลบหลู่ครูบาอาจารย์
ครับ
แต่ละค่ายบ่ว่าสิเป็นร่างใดก็แล้วแต่แม่ใดก็แล้วแต่คือเฮานับถืออยู่แล้ว
ครับ
ต่างคนก็ต่างนิมิตหมายมา
เออ
ได้ไผได้มันวันต่อไป
ครับผม
ต่างคนก็ต่างได้ จิตของเฮาบ่คือกัน
ครับ
ปู่ก็มาสไตล์นี้
ครับ
ให้ลูกหลานพิจารณาเบิ่งตัว
ครับผม
บุญพาโชคกับพาลูกหลานนำพาทีมงานเฮานะ
ครับ
ทุกคนนั่นแหละ
ครับ เอาก็ถือว่าชัดเจนสำหรับงวดนี้
บ่เปลี่ยนแปลงปู่สิบ่เปลี่ยนแปลงก็คือเอาสไตล์นี้
ครับผมเอาจังซี่ได้เด้อบัดนี้ปูเด้อ
ว่า
บัดนี้มาตามเที่ยวรุ่นก็สิตามแต่ความฝันเท่านั้นเด้
ความฝันนั่นล่ะปู่คำนวณบ่เป็น คือปู่เลี้ยงเบิ่งแล้ว มันน่าจะมาตัวนี้เนรมิตนี่ปึ๊บว่านี่ คันเว้าคือเว้านี่บ่อันนี้บ่ประกันเด้อบนกับล่างนะ
ครับ
บนกับล่างปู่ว่ามาตัวนี้แน่นอน
ครับ
แต่ว่าสิหัวขึ้นหัวลงหรือสิแต้มหนึ่งบ่เนี่ยลูกหลานพี่นะเบิ่งแต่ปู่ฟันตรงไว้ให้แล้ว ปู่ว่าตรงเลยเป๊ะเลยนี่
ครับ
ถ้าเข้านะ
ครับ
สำคัญว่ามันสิหัวขึ้นอีกบ่
ครับ
อันนี้หัวขึ้นหัวลงบ่โอ้ยปู่ปล่อยแต่ตัวเก่าแท้อันนี้คือเลขมัน คือดอกไม้สวรรค์เฮานี่เลขเฮานี่มันมาจังซี่เลย
ครับ
ถ้าว่าหนูก็ฝันได้ตัวนี้หนูจะสับใส่ก็แล้วแต่
ครับ
คือว่าเฮาบางทีเฮาได้โชคไปเฮาไปนอนฝันมันก็เนรมิตโชคเฮาตามนั้นก็มี คือว่าให้ตัวยั่งไว้
ครับ
แต่ว่าคันสิซื้อลอตเตอรี่นี่ซื้อตามนี้เลย
ครับ
ล่างเป็นล่าง
ล่างเป็นล่างบนเป็นบนครับ
บนเป็นบน แต่ว่าก็อย่าประมาทว่าโอ้ยหนูมักบนนำก็เฮ็ดไว้ก็บ่เป็นหยังคือว่า มันหันหน้าหันหลังอยู่มันจักหมุนอยู่ไสปู่ก็มืดตึ๊บ
ครับ <laughs>
แต่ว่าเบื้องบนเขาว่าจังซี่
ครับ
แต่ว่าตัวร่องนี่มันใจหลายนี่ ร่องเด่นนี่ร่อง
มันใจ68เป็นตัวร่อง
มันใจร่องนี่มันน่าจะมานะมันน่าจะมาเลยมาเลย น่า
ครับ
แต่ว่า86นี่แน่นอนเลข แต่ว่าเดียงดับเดียงดับอยู่ เนี่ยเดียงดับเดียงดับอยู่เนี่ย
อืม
ไปเล่นขึ้นก็เอาแล้วบัดเนี่ยแม่นเด้บัดนี่
ครับ
หัวขึ้น
89บัดนี้
แม่ก็สั่นแล้ว89ล้นแล้วบัดนี้
ครับผม
ตัวนี้บ่มาต้องขึ้นตัวนี้ดีตับรถนี่
ครับผม
เทวดาอย่ากลั่นแกล้งปู่เด้อผู้ฟังก็ได้
อืม อืม
ปู่เพชรรุ่งไฟนี่แหละปู่นี่ก็ได้
ครับ
ถ้าพัดตั้งวัดมากับซื้อนี่ตลอด ตัวนี้เด่นแต่ว่าตัวนี้สำคัญ
ครับ
หัวขึ้นหัวลงเนี่ยสำคัญ
ครับครับ
หลาย ก็อย่าประมาทแต่ว่าปู่ให้ตัวนี้ครับตัวนี้สองหางนะ
ครับ
ให้สองหาง ให้สองขั้น
ครับ
เอาคักใจแล้ว
เข้าใจแล้วเนาะปู่เนาะ
คั กแล้ว
ครับ อ๋อ บัดนี้ก็ที่รบกวนปู่ซ้ำนี่ทนตัวได้แล้วเนาะเลขก็ได้บัดนี้อย่าเปลี่ยนเด้อปู่เด้อเอาให้มันคักๆเด้อเที่ยวนี้เด้อ
บ่เปลี่ยน โค้งสุดท้ายก็จะให้ตัวเก่า
โอ้ยเสียดายเนาะบอกเลขถูกแล้วมาเปลี่ยนบัดนี้แหม
เพราะว่าปู่จุติไว้แล้วล่ะจุติจิตจุติใจไว้แล้วให้ลูกหลานมั่นใจก็คือได้ก็สาธุบ่ได้ก็คือว่าแล้วแต่บุญของเฮาเพราะว่า
ครับ
มันจังได
ครับ
ให้พิจารณาเบิ่งเอาตัว
ครับผม อาจารย์นะปูนะ
เอา
รบกวนปูซ้ำนี่นะครับผม
เจริญพรให้มีโชคมีลาภมีบารมีเด้อ
ครับผม สาธุ
เดินทางปลอดภัยสาธุสาธุ
สาธุ